คำเตือน ตัวเลขที่นำเสนอเป็นเพียงการคาดเดา โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพื่อเป็นแนวทางนำไปเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคน วันนี้ลุงจ๊าบก็จะมานำเสนอเลขเด็ดเหมือนเช่นเคยเหมือนเช่นเดิม สไลด์แรกที่ลุงจ๊าบจะมานำเสนอในวันนี้ก็เป็นของยอดมหาลอย ยอดมหาลอยงวดประจำที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ยอดมหาลอยให้เลขสองกับเลขหก ตัวเดียวให้เลขหก สองตัวให้ สองสาม สองห้า สองแปด หกสาม หกห้า หกแปด เบิ้ล หกหก สามตัวให้ เก้าสองสาม เจ็ดหกสาม สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมายอดมหาลอยให้เลขห้ากับเลขเก้า ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสามตัวท้ายโดยที่หนึ่งออกหนึ่งห้าเก้า ให้เลขห้ากับเลขเก้า เลขห้าเข้าหลักสิบ เลขเก้าเข้าหลักหน่วยของเลขท้ายสามตัวท้ายโดยที่หนึ่งครับเรามาตามกันต่อมาตามกันว่างวดนี้ยอดมหาลอยยังจะให้เข้าเป้าเหมือนเดิมอีกหรือเปล่า ครับมาต่อกันเลยครับมาต่อกันด้วยอาจารย์ศักดิ์สิริงวดประจำที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้าอาจารย์ศักดิ์สิริให้ชนเด่นให้เลขสองเลขสามเลขแปดตัวเดียวให้เลขแปดคู่เงินให้แปดหก แปดสี่ แปดห้า แปดเก้า สามตัวให้หนึ่งแปดเก้า ศูนย์แปดสี่ เจ็ดแปดหกสำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาอาจารย์ศักดิ์สิริให้เลขเก้าผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสามตัวท้ายด้วยที่หนึ่งออกหนึ่งห้าเก้าให้เลขเก้าเลขเก้าเข้าหลักหน่วยของเลขท้ายสามตัวท้ายด้วยที่หนึ่งส่วนเลขจับคู่ไม่เข้าเป้าครับเรามาตามกันว่างวดนี้อาจารย์ศักดิ์สิริยังจะให้เข้าเป้าเหมือนเดิมอีกไหม ครับมาต่อกันเลยครับมาต่อกันดรเชางวดประจำวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้าดรเชาให้เด่นเลขหนึ่งกับเลขเก้าตัวเดียวให้เลขหนึ่ง คู่เงินให้หนึ่งสี่ สองสี่ เก้าสี่ หนึ่งห้า สองห้า เก้าห้า เบิ้ล หนึ่งหนึ่ง สองสอง เก้าเก้า เม็ดเดียวให้เก้าหนึ่ง สามตัวให้หกเก้าหนึ่ง แปดเก้าหนึ่ง สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาดรเชาให้ห้าเก้าผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสามตัวท้ายโดยที่หนึ่งออกหนึ่งห้าเก้าให้ห้าเก้าออกห้าเก้าถูกเลขท้ายสองตัวท้ายโดยที่หนึ่งครับเรามาตามกันต่อมาตามกันต่อว่างวดนี้ดรเชาอยากจะให้เข้าเป้าเหมือนเดิมอีกหรือเปล่า ครับมาต่อครับมาต่อกันที่ฝ้ายดอยปุยงวดประจำวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้าฝ้ายดอยปุยให้เลขหนึ่งกับเลขสี่คู่เงินสิบสองชุดให้สามศูนย์ สามหนึ่ง สามสอง สามสี่ เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสี่ แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสี่ สามตัวให้ สามแปดสี่ ห้าสามหนึ่ง หกสามสี่ เก้าแปดหนึ่ง คู่เดียวให้แปดสี่ ชุดเดียวให้สามแปดสี่ สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาหลุดครับไม่เข้าเป้าครับเรามาตามกันว่างวดนี้ฝ้ายดอยปุยจะกลับมาให้เข้าเป้าเหมือนเดิมอีกหรือเปล่า ทำมาต่อกันเลยครับมาต่อด้วยมังกรไฟงวดประจำที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้ามังกรไฟให้ เลขห้าเลขสี่เลขเก้าเด่นเลขสี่กับเลขเก้าถ้าเลขสี่มาก็จะมีสี่หนึ่ง สี่เจ็ด สี่แปดถ้าเลขเก้ามาก็จะมีเก้าหนึ่ง เก้าเจ็ด เก้าแปดสำหรับผลงานงวดที่ผ่านมามังกรไฟให้เก้าห้าผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสามตัวท้ายโดยที่หนึ่งออกหนึ่งห้าเก้าให้เก้าห้าออกห้าเก้าถูกตัวกลับของเลขท้ายสองตัวท้ายโดยที่หนึ่งครับเรามาตามกันต่อมาตามกันดูว่างวดนี้มังกรไฟยังจะให้เข้าเป้าติดต่อกันเหมือนเดิมอีกหรือเปล่า ครับมาต่อกันเลยครับมาต่อกันเลขประชานิยมงวดประจำที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้าเลขประชานิยมให้สองชุดชุดแรกให้เลขสี่กับเลขแปดถ้าเลขสี่มาก็จะมีสี่สอง สี่ห้า สี่หก สี่แปดถ้าเลขแปดมาก็จะมีแปดสอง แปดห้า แปดหก แปดเก้า สามตัวให้สอง สี่ ห้า สาม สี่ แปด เจ็ด แปด ห้าและอีกชุดหนึ่งให้เลขสามกับเลขหกถ้าเลขสามมาก็จะมีสามสอง สามห้า สามเจ็ด สามเก้าถ้าเลขหกมาก็จะมีหกหนึ่ง หกห้า หกเจ็ด หกเก้าสำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาเลขประชานิยมให้ห้าเก้าหนึ่งผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสามตัวท้ายโดยที่หนึ่งออกหนึ่งห้าเก้าให้ห้าเก้าหนึ่งออกหนึ่งห้าเก้าถูกตัวกลับของเลขท้ายสามตัวท้ายโดยที่หนึ่งครับเรามาตามกันต่อมาตามกันต่อว่างวดนี้เลขประชานิยมยังจะให้เข้าเป้าติดต่อกันเหมือนเดิมอีกไหม ทำมาต่อครับมาต่อกันร้อยเอกจุ๊บงวดประจำที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้าร้อยเอกจุ๊บให้เลขหกกับเลขศูนย์ตัวเดียวให้เลขหก สองตัวให้หกศูนย์ หกสอง หกสี่ ศูนย์สอง ศูนย์สี่ ศูนย์หก สองศูนย์ สองสี่ สองหก สี่ศูนย์ สี่สอง สี่หก เก้าศูนย์ เก้าสอง เก้าหก สามตัวให้หกศูนย์สอง หกเก้าศูนย์ ศูนย์หกสี่ ศูนย์เก้าสอง สองสี่ศูนย์ สองเก้าหก เจ็ดสองหก เจ็ดหกศูนย์ สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาร้อยเอกจุ๊บให้ห้าเก้าผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสามตัวท้ายโดยที่หนึ่งออกหนึ่งห้าเก้าให้ห้าเก้าออกห้าเก้าถูกเลขท้ายสองตัวท้ายด้วยที่หนึ่งครับเรามาตามกันต่อมาตามกันต่อว่างวดนี้ร้อยเอกจุ๊บยังจะให้เข้าเป้าติดต่อกันเหมือนเดิมอีกหรือเปล่า ทำมาต่อกันเลยครับมาต่อที่ลิงน้อยสามเสนงวดประจำที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้าลิงน้อยสามเสนให้เลขศูนย์เลขสามเลขเก้าสองตัวให้ศูนย์สาม ศูนย์เก้า สามศูนย์ เก้าศูนย์ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์เจ็ด หนึ่งศูนย์ เจ็ดศูนย์ ศูนย์ห้า สามสี่ สามแปด ห้าศูนย์ สามตัวให้ เจ็ดสามศูนย์ สี่ศูนย์เก้า ศูนย์สามสี่ ศูนย์สามแปด สี่ศูนย์หนึ่ง สี่ศูนย์ห้า สี่ศูนย์เจ็ด เจ็ดหนึ่งศูนย์ เจ็ดห้าศูนย์ เจ็ดเก้าศูนย์ เจ็ดสี่สาม สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาลิงน้อยสามเสนให้ห้าเก้ากับเก้าสองผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสามตัวท้ายโดยที่หนึ่งออกหนึ่งห้าเก้าเลขท้ายสองตัวออกเก้าสองให้ห้าเก้ากับเก้าสอง ห้าเก้าถูกเลขท้ายสองตัวท้ายโดยที่หนึ่ง เก้าสองถูกเลขท้ายสองตัวครับเรามาตามกันต่อมาตามกันดูว่างวดนี้ลิงน้อยสามเสนยังจะให้เข้าเป้าติดต่อกันอีกไหม ครับมาต่อครับมาต่อก็ด้วยอาจารย์เมธีกาแฟดำและอาจารย์อยุธยากรุงเก่างวดประจำที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้าอาจารย์เมธีกาแฟดำให้เลขสามตัวเดียวให้เลขสาม สองตัวให้สามศูนย์ถึงสามเก้า สามตัวให้หนึ่งศูนย์สาม ศูนย์สามสี่สำหรับอาจารย์อยุธยากรุงเก่าให้เลขห้ากับเลขเจ็ดตัวเดียวให้เลขห้า สองตัวให้ห้าสาม ห้าเจ็ดเจ็ดศูนย์ เจ็ดสี่ สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาอาจารย์อยุธยากรุงเก่าให้ห้าเก้าผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสามตัวท้ายโดยที่หนึ่งออกหนึ่งห้าเก้าให้ห้าเก้าออกห้าเก้าถูกเลขท้ายสองตัวท้ายโดยที่หนึ่งครับเรามาตามกันต่อมาตามกันดูว่างวดนี้อาจารย์เมธีกาแฟดำและอาจารย์อยุธยากรุงเก่ายังจะให้เข้าเป้าติดต่อกันเหมือนเดิมอีกไหม ครับมาต่อครับมาต่อที่ติ่งขนมจีนงวดประจำที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้าติ่งขนมจีนให้เลขเจ็ดเลขหนึ่งเลขศูนย์สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาติ่งขนมจีนให้เลขแปดเลขห้าเลขหนึ่งผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสามตัวท้ายโดยที่หนึ่งออกหนึ่งห้าเก้าให้เลขแปดเลขห้าเลขหนึ่งเข้าเลขห้ากับเลขหนึ่งเลขห้าเข้าหลักสิบเลขหนึ่งเข้าหลักร้อยของท้ายรางวัลที่หนึ่งครับเรามาตามมาต่อมาตามกันว่างวดนี้ติ่งขนมจีนยังจะให้เข้าเป้าติดต่อกันอีกไหม ครับมาต่อกันเลยครับมาต่อก็ได้เสี่ยงโชคจากต้นโพงวดประจำที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้าเสี่ยงโชคจากต้นโพให้เลขหกตัวเดียวให้เลขหก สามตัวให้เจ็ดสามหก สามหกแปด หกแปดเจ็ดสำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาหลุดครับไม่เข้าเป้าครับเรามาตามกันว่างวดนี้เสี่ยงโชคจากต้นโพจะกลับมาให้เข้าเป้าเหมือนเดิมอีกหรือเปล่า ครับมาต่อกันเลยครับมาต่อได้บังเอิญงวดประจำที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้าบังเอิญให้เลขสามกับเลขห้าเลขสามกับเลขห้าต้องมาหนึ่งตัวในเลขท้ายสามตัวท้ายโดยที่หนึ่งสำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาบังเอิญให้เลขแปดกับเลขห้าผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสามตัวท้ายโดยที่หนึ่งออกหนึ่งห้าเก้าให้เลขแปดกับเลขห้าเข้าเลขห้าเลขห้าเข้าหลักสิบของเลขท้ายสามตัวท้ายโดยที่หนึ่งครับเรามาตามกันต่อมาตามกันต่อว่างวดนี้บังเอิญยังจะให้เข้าเป้าติดต่อกันอีกไหม ครับมาต่อกันเลยครับมาต่อเลขเวทมนต์งวดประจำที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้าเลขเวทมนต์ให้เลขสี่กับเลขศูนย์ สองตัวให้ สี่ หนึ่ง สี่ สอง สี่ หก สี่ เก้า เก้า สาม เก้า ห้า เก้า หก เก้า เจ็ด สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาหลุดครับไม่เข้าเป้าครับเรามาตามกันว่างวดนี้เลขเวทมนต์จะกลับมาให้เข้าเป้าอีกไหมครับเรามาตามกันดู ครับมาต่อกันเลยครับมาต่อกันด้วยคนมีโชคงวดประจำวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้าคนมีโชคให้เลขสามกับเลขสองถ้าเลขสามมาก็จะมี สาม สี่ สาม ห้า สาม เจ็ด แปด สาม เก้า สาม หก สาม ถ้าเลขสองมาก็จะมี สอง หนึ่ง สอง สี่ สอง เก้า ศูนย์ สอง เจ็ด สอง แปด สอง สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาคนมีโชคให้ หนึ่ง ห้า กับ หนึ่ง เก้า ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสามตัวท้ายด้วยที่หนึ่งออก หนึ่ง ห้า เก้าให้ หนึ่ง ห้า กับ หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า กับ หนึ่ง เก้า เข้าคู่เด่นของเลขท้ายสามตัวท้ายตัวที่หนึ่งครับเรามาตามกันต่อมาตามกันว่างวดนี้ คนมีโชคยังจะให้เข้าเป้าติดต่อกันอีกหรือเปล่า เอาละครับมาตรงนี้ก็เป็นสรุปและวิเคราะห์ท้ายคลิปของลุงจ๊าบลุงจ๊าบก็ขอสรุปและวิเคราะห์ดังนี้คู่เด่น สอง สาม ห้า สอง เจ็ด สาม ห้า เจ็ด สี่ สาม เก้า สาม ชุดเด่น แปด ห้า สอง แปด ห้า เจ็ด สำหรับตัวเลขที่ลุงจ๊าบนำเสนอก็เป็นเพียงการคาดเดาขอให้ทุกท่านจงใช้วิจารณญาณในการรับชมตัวเลขที่นำเสนอเพื่อเป็นแนวทางนำไปเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นลุงจ๊าบก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนถ้าท่านชอบก็ได้โปรดกดติดตามเพื่อให้กำลังใจลุงจ๊าบทำคลิปใหม่ๆต่อไปขอบคุณมากครับที่เข้ามาชมคลิปขอบคุณครับ